อันนี้แหละคือ One Ultra Plus เอส เอส เอฟ นี่คือกองแรกในประเทศไทยที่เราเอากองที่มีทั้งประกันชีวิตประกันสุขภาพ และลดหย่อนภาษีมารวมกัน คนที่ไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนที่ไม่ได้มีสวัสดิการบริษัท แล้วไม่ได้ซื้อประกัน เราสามารถที่จะเป็นนักลงทุนอยู่บ้าน แต่เราสามารถที่อยู่ดีๆก็มีประกันสุขภาพเดินเข้าไปคลินิกแล้ว เป็นหวัดทีโดนชาร์จ สามพัน บาท แต่มีคนจ่ายเงินให้ ไม่อยากจะบอกว่าเหมาะเฉพาะคนพวกนี้ เพราะว่าใครๆก็ซื้อได้หมดเลย ก็อย่างที่ทราบ One Ultra เนี่ยมีมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ เป็นกองแรกที่มีการขายกองทุนรวมควบคู่ไปกับประกันประกันชีวิตประกันสุขภาพนะครับ ก็บลจ.วันก็เป็นคนแรกที่ออกกองนี้ คอนเซ็ปต์ของ Ultra ง่ายๆ ก็คือว่าคุณลงทุนในกองที่เป็นการกระจายสินทรัพย์ ก็คือเป็นกอง Asset Allocation ส่วนในกองของ Ultra เนี่ยมันก็จะมีสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงต่ำกว่าความเสี่ยงปานกลางครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จะไปลงทุนในหุ้นไทยใน REIT หุ้นต่างประเทศนะครับ แต่ว่ามันกำกับความเสี่ยงไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ซึ่งเราก็เลยเห็นว่า Ultra Plus เนี่ยช่วงนี้มันเป็นอะไรที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า ก็เลยมองว่าเราสามารถที่จะเพิ่มจำนวนความเสี่ยงตรงนี้ได้ ฉะนั้น Ultra Plus ก็จะมีการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงขึ้นจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีสินทรัพย์หุ้นไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นต่างประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นสินทรัพย์ทางเลือกหรือ alternative asset อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็จะมีการกระจายความเสี่ยงในหุ้นไทยและต่างประเทศ และก็สินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกด้วย ทั้ง Ultra และ Ultra Plus เนี่ยให้นักลงทุนได้ประกันสุขภาพ แล้วก็มีประกันชีวิตนิดนึงด้วยนะครับ ฉะนั้นผลตอบแทนก็ จะอยู่ประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ จริงๆเรื่องมีประกันเนี่ยไม่ต้องห่วง เพราะว่าเราเอาฟรีที่เราคิดเนี่ยไปซื้อ นะครับ ฉะนั้นไม่มีการชาร์จอะไรเพิ่ม อันนี้แหละคือ One Ultra Plus เอส เอส เอฟ นี่คือกองแรกในประเทศไทยที่เราเอากองที่มีทั้งประกันชีวิตประกันสุขภาพ และลดหย่อนภาษีมารวมกัน กองที่ลดหย่อนภาษีไม่ว่าจะมาตั้งแต่สมัย แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ไม่เคยมีใครให้ประกัน สุขภาพหรือประกันชีวิตพ่วงมาด้วย นี่จะเป็นกองแรกในประเทศไทย Ultra เนี่ยตอนนั้นเราใช้ เอ ไอ เอ มาตลอด แต่ว่ากองนี้เราใช้ เมืองไทยประกันชีวิตที่เป็น Ultra Plus เอส เอส เอฟ เนี่ยครับ ก็จริงๆมันวัดกันทุก สาม เดือนนะครับ ฉะนั้นทุกต้นเดือนมกราต้นเดือนเมษาต้นเดือนกรกฎาแล้วก็ต้นเดือนตุลาเนี่ยเราจะมานั่งดูว่าคนที่อายุ ไม่ถึง เจ็ดสิบห้า ปี สามารถซื้อได้หมดนะครับ แล้วมันก็จะมีแผนประกัน ห้า แผน แล้วแต่ว่าเราซื้อหน่วยเท่าไหร่ สมมุติเราเราซื้อหน่วย สี่พันห้าร้อย หน่วย เราก็จะได้ประกันแผนแรก สี่พันห้าร้อย หน่วยคูณ สิบ ก็คือ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ก็จะมี สี่พันห้าร้อย สี่หมื่นห้าพัน ก็คือ สี่แสนห้าหมื่น แสนสี่หมื่นห้าพัน ก็คือล้านสี่พันห้าร้อย สี่แสนห้าหมื่น แล้วก็ เก้าแสน ฉะนั้นแผนที่ห้าเนี่ยที่ได้เยอะสุดก็คือใช้เงิน เก้า ล้านบาทซื้อ แต่คุณจะได้ประกันแบบแบบ top top เลยไป โอ พี ดี ได้ผู้ป่วยนอกนี่ได้ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทต่อครั้ง แล้วก็ไปได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อปี แต่ที่เรานับเป็นหน่วยเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดตลาดมันขึ้นหรือลงเนี่ยคุณอาจจะมีสิทธิ์ไม่ได้ประกัน เราก็เลยวัดที่ตัวหน่วย ฉะนั้นถ้าคุณไม่ขายสักอย่างแล้วตลาดตกคุณก็ยังได้สิทธิประกัน ผมว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าหนึ่งคุณไม่ต้องไปซื้อประกันเองนะครับ ฟรีมันฟรีมันไม่ต่างจากเดิมเลย ข้อสองคือเวลาเราลงทุนอะไรแล้วเราถือยาว สิบ ปีเนี่ย แล้วเราถือในสินทรัพย์ที่มันกระจายความเสี่ยงเนี่ยค่าความผันผวนมันจะต่ำเพราะว่าเรากระจายความเสี่ยงถูกไหมครับ ถือ สิบ ปีเราก็ไม่ต้องกลัวความผันผวนตลาด เราลงใน risk สูง เหมือนเราลงทุนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เรายังเหลือเวลาอีก สิบ ปีอย่างเงี้ยอายุ ห้าสิบ เราก็ลงหุ้นให้เกือบหมด เพราะว่ามันต้องให้กอง ทำเงินให้เรานะครับ เราไปลงเงินฝากได้ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มัน สิบ ปีมันไม่มีประโยชน์เหมือนเอาเงินไปจมกับเงินฝาก ฉะนั้นเราเลยเล็งเห็นว่าการลง สิบ ปี ลงในสินทรัพย์ที่มีคนกระจายความเสี่ยงให้ actively managed fund ได้ประกันตลอด สิบ ปี เพราะว่าคุณไม่ขายอยู่แล้ว ถ้าคุณอยากได้ประโยชน์ทางภาษีใช่ไหมครับ และคุณก็ยังได้ประโยชน์ทางภาษีไปลดหย่อนอีก มันมีแต่ได้ก็ได้ก็ได้ ถ้าเป็นกอง Ultra Plus เนี่ยก็จริงๆซื้อได้ไม้แรก ห้าพัน บาทนะครับ หลังจากนั้นก็ซื้อได้ ห้าร้อย บาท ฉะนั้นประชาชนทั่วไปซื้อได้หมดกองนี้ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็น เอ ไอ หรือ ยู ไอ คนที่ไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนที่ไม่ได้มีสวัสดิการบริษัท แล้วไม่ได้ซื้อประกัน เราสามารถที่จะเป็นนักลงทุนอยู่บ้าน แต่เราสามารถที่อยู่ดีๆก็มีประกันสุขภาพเดินเข้าไปคลินิกแล้ว เป็นหวัดทีโดนชาร์จ สามพัน บาท แต่มีคนจ่ายเงินให้ จริงๆผมว่ามันเหมาะกับคนพวกนี้ด้วย แต่จริงๆไม่อยากจะบอกว่าเหมาะเฉพาะคนพวกนี้ เพราะว่าใครๆก็ซื้อได้หมดเลย คนที่ซื้อถึง สี่หมื่นห้าพัน สามารถได้ แผนประกันแผนแรกนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีการลงทุนในระยะยาว เพราะว่า ถ้าเป็น เอส เอส เอฟ แน่นอนต้องถือ สิบ ปี ถ้าเป็นกอง Ultra Plus ธรรมดาก็คือมีผู้จัดการกองทุนดูเงินให้ เรียกได้ว่าเหมาะกับทุกรุ่นทุกวัยเลยครับ